เจอกันอีกแล้วกับแถว2ส่องเกมประจำวันเสาร์ที่ 29 มีนาคมครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลต้องบอกว่ากลับมาคึกคักแล้วครับกลับมาเตะกันเช่นเดิมครับในลีกใหญ่ๆลีกต่างๆของทั่วยุโรปครับหลังจากที่จบ เสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลทีมชาติไปครับวันนี้ตัวผมจัดให้6คู่ครับอาจจะน้อยหน่อยครับตามปกติวันเสาร์วันอาทิตย์ตัวผมจะให้เยอะกว่านี้ครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้ครับได้ถูกใจมาแค่6คู่ครับ6คู่ก็6คู่นะครับลองวัดดูครับถ้ามันมา6คู่เต็มๆก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันล่ะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ
เมื่อวานคู่แรกครับเคเซลิสปอร์เจอกับฮาเตสปอร์คู่นี้ให้ต่อเคเซลิสปอร์เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกสุดท้ายเจ้าบ้านถล่มไป 5-0 คู่แรกเมื่อวานเปิดหัวโคตรสวยครับกินเต็มครับคู่ที่2ครับเม็ดเจอกับทัวร์คู่นี้ให้ต่อเม็ดเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกสุดท้ายเม็ดชนะไป 2-1 ครับโอ้โหชนะเม็ดเดียวจริงๆครับสมฉายาสมชื่อของเขาจริงๆครับเม็ดควรจะกินเต็มแล้วครับเม็ดแต่ดันทะลึ่งครับมาโดนยิงนาทีที่ 92 ครับโดนยิงนาทีบาปครับโดนไล่มา 2-1 จากจะกินเต็มอยู่ดีๆครับมากินครึ่งหนึ่งเฉยเลยก็ไม่เป็นไรครับกินครึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้กินครับคู่ที่3ครับเอ็กเซลซิเออร์เจอกับอูเทคเยาวชนคู่นี้ให้ต่อเอ็กเซลซิเออร์เจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งควบ2สุดท้ายเอ็กเซลซิเออร์ชนะไป3-0คู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่4ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับโบคุมคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกสุดท้ายเลเวอร์คูเซ่นชนะไป3-1คู่นี้กินเต็มครับสูง3ลูกหวานเจี๊ยบครับ คู่ที่5ครับสตาร์บุกเจอกับโอลิมปิกลียงคู่นี้ให้รองสตาร์บุกเจ้าบ้านที่ราคาปอปาสุดท้ายสตาร์บุกชนะไป4-2คู่นี้เต็มอีกแล้วครับท่านคู่ที่6ครับคู่สุดท้ายกิวเซนเต้เจอกับเบนฟิก้าคู่นี้ให้ต่อเบนฟิก้าทีมเยือนที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้ายเบนฟิก้าถล่มไป3-0กินเต็มครับเมื่อวานต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับกับเม็ดตัวเดียวครับโอ้โหถ้าเม็ด ไม่โดนยิงนาทีบาปแล้วก็โอ้โหกินเต็มทุกคู่ครับแต่เมื่อวานต้องบอกว่า perfect จริงๆครับ3ดาวกินเต็มครับ1ดาวกินเต็ม2คู่และกินครึ่งอีก1คู่ส่วนตัวที่เหลือกินเต็มทั้ง2คู่ครับต้องบอกว่าเมื่อวานผลงานค่อนข้างดีครับเรามาลุยวันนี้ใหม่วันนี้ครับต้องเป็นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานครับต้องเป็นให้ได้ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเรอัลโซเซดัดพบกับเรอัลบายาโดลิดคู่นี้ลาลิก้าสเปนเตะกันเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับโซเซดัดเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับราโยเบเยกาโน2-2ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ 12 ของตารางคะแนน 28 นัด 36 คะแนนฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับบายาโดลิดนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับเซลตาบิโก0-1 ตอนนี้อันดับบ๊วยของตารางคะแนน 28 นัด 16 คะแนนเท่านั้นเองครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 0-0 ที่บ้านของบายาโดลิดวันนี้ราคาเปิดมาเป็น โซเซดัดเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับ โซเซดัดครับต้องบอกว่าผลงานช่วงหลัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในยูโรปาลีกก็ตกรอบด้วยน้ำมือของแมนยูครับตอนนี้พวกเขาไม่เหลือลุ้นถ้วยอะไรแล้วครับเหลือแต่ลาลิสกาสเปนแค่นี้นะครับแล้วตอนนี้คะแนนมองแล้วก็ยังห่างไกลจากโซนที่จะไปเตะฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับฤดูกาลหน้าของพวกเขาคงจะไม่ได้ไปยุโรปแล้วครับก็ต้อง จบตรงนี้มันให้ดีไว้ก่อนครับให้มันอันดับสูงๆไว้ก่อนครับต้องบอกว่าผิดฟอร์มพอสมควรครับเรอัลโซเซดัดนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาครับอยู่ๆฟอร์มก็ drop ไปเฉยเลยครับเจอกับทีมใหญ่ช่วงหลังแทบจะไปไม่เป็นครับโซเซดัดหาชัยชนะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับแต่วันนี้อาจจะ มีงานง่ายรอพวกเขาอยู่ครับเพราะเจอกับบายาโดลิดทีมเยือนที่อยู่กับอันดับบ๊วยมองแล้วยังไงก็ตกชั้นนะเพราะบายาโดลิดครับมีปัญหาทั้งในสโมสรนอกสโมสรครับเรื่องภายในสโมสรและเรื่องในสนามด้วยครับในสนามฟอร์มก็ไม่ดีครับ ภายใต้สโมสรของพวกเขาก็มีปัญหากันครับเกี่ยวกับผู้บริหารนะครับโอ้โหฤดูกาลนี้ก็ต้องตกชั้นแน่นอนแล้วก็ไปเริ่มกันใหม่ฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่ทั้ง2ทีมฤดูกาลนี้จบลงแล้วครับ โซซิดัดเจ้าบ้านก็จบลงประมาณนี้ครับไม่ต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นและก็ไม่ได้ลุ้นอะไรในโซนยุโรปส่วนบายาโดลิดก็ อย่างที่บอกครับมันจะเล่นยังไงมันไม่ไหวจริงๆครับฟอร์มแบบนี้ยังไงก็ตกถึงแม้จะเหลืออีก30นัดนะผมมองแล้วบายาโดลิดไม่ไหวครับ คู่นี้ผมมองแล้วแย่เจอกับแย่ครับแต่โซเซดัดยังพอดูดีหน่อยครับ ยังพอเล่นเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงกว่าบายาโดลิดทีมเยือนครับบายาโดลิดไม่ว่าจะยังไงเจอกับทีมไหนพวกเขาแพ้ตลอดเลยครับแล้วแพ้ แบบไม่กินราคาด้วยครับบางนัดครับโอ้โหอยู่ๆก็โดนถล่ม 4-5-0 ก็มีครับบางนัดโดนไป7ลูกก็มีครับแฟนบอลออก มาเรียกร้องให้สโมสรถึงขั้น ขอจ่ายค่าตั๋วเข้าชมให้พวกเขาเลยก็มีครับโอ้โหบายาโดลิดกำลังระส่ำครับคู่นี้โซเซดัดในบ้านน่าจะใช้นัดเนี่ยครับเป็นจุดเปลี่ยนของพวกเขาครับเพื่อเรียกความมั่นใจครับน่าจะเก็บชัยชนะได้สบายๆถึงแม้จะต่อลูกควบลูกครึ่งครับแต่ผมมั่นใจ3คะแนนของพวกเขาไม่น่าจะหลุดลอยไปไหนครับถ้าเน้นหน่อยรับรองครับน่าจะขาดลอยครับอยู่ที่พวกเขาครับโซเซดัดจะจริงจังแค่ไหนกับนัดนี้ครับคู่นี้ผมมองแล้ว3คะแนนอยู่ที่เจ้าบ้านโซเซดัดแน่นอนครับ อยู่ที่พวกเขาว่าเม็ด2จะมาหรือเปล่าคู่นี้ยืนพื้นครับต่อเรอัลโซเซดัดเจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ เราไปกันต่อคู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพบกับ RBไลป์ซิกคู่นี้บุนเดสลีกาเยอรมัน 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรามึนเช่นกลัดบัคนัดล่าสุดของพวกเขา ชนะวิกตอเรียโคโรนไป2-0 ในฟุตบอลกระชับมิตรส่วนในฟุตบอลบุนเดสลีกานัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปถล่มแวร์เดอร์เบรเมน4-2 ตอนนี้อันดับ 7 ของตารางคะแนนครับ 26 นัดที่ผ่านมามี 40 คะแนนฝั่ง RBไลป์ซิกทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 2-0 ทำให้ตอนนี้รั้งอันดับ 5 ของตารางคะแนน 26 นัดที่ผ่านมา 42 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 0-0 ครับกินกันไม่ลงราคาวันนี้ เปิดมาเป็น RBไลป์ซิกทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกถ้วนๆ 3 ลูกพอดีเป๊ะต้องยิง 4 เมตรครับเพื่อกินเต็มกับราคาสกอร์สูงคู่นี้มึนเช่นกลัดบัคครับต้องบอกว่าช่วงหลังครับ ต้องบอกเป็นทีมที่แปลกจริงๆครับเล่นในบ้านของตัวเองฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเล่นนอกบ้านของตัวเองครับมักจะทำผลงานดีมักจะชนะคู่แข่งตลอดครับไม่รู้ว่าชอบเล่นนอกบ้านหรือเปล่าครับทีมโดยปกติโดยรวมแล้วเขาจะเก่งในบ้านครับแต่มึนเช่นกลัดบัคครับช่วงหลังครับเก่งนอกบ้านเฉยเลยครับ ไปดูสถิติย้อนหลังโอ้โหเล่นในบ้านไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับแปลกจริงๆครับแต่นัดที่ผ่านมากระชับมิตรก็ถือว่าได้ลองทีมครับได้ลองแผนอะไรมาครับเล่นในบ้านของตัวเองมาครับนัดล่าสุดก็คงจะดีขึ้นนะครับนัดนี้เจอกับ RBไลป์ซิกที่ต้องบอกว่า เหมือนจะดีครับแต่ก็มีสะดุดแพ้บ้างสะดุดเสมอบ้างครับแล้วทั้ง2ทีมตอนนี้ครับมีลุ้นอันดับ3อันดับ4ด้วยกันทั้งคู่คืออันดับที่จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับเพราะอันดับ3กับอันดับ4อย่างไมนซ์และแฟรงก์เฟิร์ตคะแนนเท่ากัน45ครับพวกเขามี40คะแนนและ42คะแนนตามลำดับครับคือวันนี้ถ้าใครได้3คะแนนครับโอกาสครับที่จะไปป้วนเปี้ยนอยู่ในโซนแชมเปี้ยนลีกครับมีสิทธิ์สูงครับเพราะ บุนเดสครับ เตะกันแค่34นัดครับมี18คะแนนครับมันเหลืออีกแค่8นัดเท่านั้นเองครับฟุตบอลใกล้จะจบแล้วครับถ้าจะทำอะไรก็ต้องรีบทำตั้งแต่ตอนนี้ครับจะเก็บ3คะแนนให้ได้ก็ต้องเก็บนัดนี้เลยแล้วทั้ง2ทีมเป็นคู่แข่งกันโดยตรงครับ ในแชมเปี้ยนลีกครับ มันสำคัญจริงๆครับนัดนี้ครับเดิมพันค่อนข้างสูงครับกับราคาของวันนี้ไลป์ซิกมาต่อปอปาโอ้โหผมมองเลยครับ มาต่อเจ้าบ้านมึนเช่นกลัดบัคได้ไงมึนเช่นกลัดบัคครับผมมองแล้วครับฟอร์มก็พอๆกันครับรูปแบบการเล่นอะไรก็คล้ายๆกันแล้วนัดล่าสุดเจอกันก็เสมอกันครับกินกันไม่ลงครับผมมองแล้วคู่นี้ครับมึนเช่นกลัดบัคเจ้าบ้าน พวกเขาครับ มองไปที่อย่างน้อยๆ1แต้มครับถ้าไม่ได้3แต้มก็ไม่เป็นไรครับเพราะทีมครับค่อนข้างจะเป็นรองอยู่นิดนึงครับแต่การเล่นฟอร์มโดยรวมถือว่าใกล้เคียงกันผมมองเจ้าบ้าน1แต้มก็ยังดีครับถ้า3แต้มก็โอเคเลยฝั่งทีมเยือนอย่างไลป์ซิกครับเป็นทีมที่ใหญ่กว่าพวกเขาต้องการ3คะแนนเท่านั้นครับรูปเกมของคู่นี้คือจะวัดกันในแดนกลางซะเป็นส่วนใหญ่ครับใครพลาดก่อนทีมนั้นมีสิทธิ์เสียประตูทีมนั้นมีสิทธิ์เป็นผู้พ่ายแพ้ออกไปครับในนัดนี้ครับผมมองแล้วมึนเช่นกลัดบัคในบ้านค่อนข้างจะเหนียวแน่นค่อนข้างจะแพ้ยาก เต็มที่ครับคู่เนี้ยมึนเช่นกลัดบัคผมมองครับแค่เสมอในบ้านของตัวเองครับไม่ถึงขั้นแพ้ครับอยู่บอลรองอย่างมึนเช่นกลัดบัคเล่นทีมในบ้าน เล่นทีมที่ฟอร์มกำลังโอเคผมมองแล้วสดใสกว่าครับคู่นี้ผมขอรองไปที่มึนเช่นกลัดบัคมองแล้วมีแต้มในบ้านของตัวเอง RBไลป์ซิกไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนได้ครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจ้าบ้านที่ราคาปอปาตากลมๆครับ เราไปกันต่อคู่ที่3ครับยังอยู่ในบุนเดสลีกาของเยอรมันครับเป็นการเจอกันระหว่างโฮฟเฟนไฮม์พบกับเอาบวกคู่นี้ 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับโฮฟเฟนไฮม์นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับซังเปาลี1-0ตอนนี้อันดับ14ของตารางคะแนนครับ26นัดที่ผ่านมา26คะแนนฝั่งเอาบวกทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขายอดเยี่ยมครับเปิดบ้านเฉือนชนะโวบวกไป1-0ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ9ของตารางคะแนนครับ26นัดที่ผ่านมา38คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโฮฟเฟนไฮม์ที่เปิดบ้านชนะเอาบวกไป3-1ครับในฟุตบอลกระชับมิตรครับ คู่นี้ราคาเปิดมาโฮฟเฟนไฮม์เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครับต้องยิงกัน3เมตรครับเพื่อจะได้กินเงินครับสำหรับราคาสกอร์สูงคู่นี้ โฮฟเฟนไฮม์เจ้าบ้านครับเหมือนจะดีมาช่วงหนึ่งเหมือนจะดีมาพักหนึ่งครับแต่นัดล่าสุดโอ้โหไปแพ้ให้กับซังเปาลีเฉยเลยครับทีมที่กำลังอยู่ในโซนลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับแต่โฮฟเฟนไฮม์ยังดีหน่อยครับที่ตอนนี้ครับคะแนนห่างจากโซนตกชั้นถึง6คะแนนก็ถือว่ามีโอกาสพลาดได้อยู่ครับไม่เหมือนกับทีมข้างล่างครับที่พลาดไม่ได้ครับ พวกเขาบทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่โฮฟเฟนไฮม์ปกติจะเป็นทีมที่เก่งในบ้านครับแต่ฤดูกาลนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาครับในบ้านไม่ดีเลยสวนทางกันอีกแล้วครับนอกบ้านดีเฉยเลยครับเหมือนเช่นกับบัตรคู่ที่ผ่านมาเลยครับปกติแล้วทีมเขาจะเก่งในบ้านแต่อันนี้ครับเก่งนอกบ้านเฉยเลยครับพวกเขาหาคำว่าชนะไม่เจอเลยครับตั้งแต่เล่นในบ้านของตัวเองมาครับ9นัดล่าสุดครับที่เล่นในบ้านของตัวเองครับไม่ชนะคู่แข่งเลยโอ้โหเป็นสถิติที่ไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่ครับต่างจากเอาบวกทีมเยือนครับใครคิดก็ ว่าพวกเขาคงต้องหนีตกชั้นนะคงไม่ฟอร์มโดดเด่นอะไรขนาดนี้คงไม่คิดว่าจะโผล่ขึ้นมาอยู่กลางตารางค่อนไปหัวตารางขนาดนี้ครับแต่ช่วงหลังต้องบอกว่าทำได้ดีครับเอาบวกครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วครับในฟุตบอลลีกตอนนี้ครับ10 นัดติดต่อกันครับโอ้โหไม่แพ้ใครไม่ว่าจะเจอกับทีมเล็กทีมใหญ่ครับพวกเขาไม่เสมอก็ชนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีกำลังอยู่ในช่วงที่ดีครับเอาบวกทีมเยือนครับแล้ววันนี้มาเจอกับทีมที่ไม่ค่อยสม่ำเสมออย่างโฮฟเฟนไฮม์ครับอย่างที่บอกเล่นในบ้านไม่ค่อยเก่งครับช่วงนี้ ผมบอกเลยคู่นี้ เอาบวกครับ ยังไงก็มาวินครับไม่ได้มาแวะแน่นอนครับเอาบวกคู่นี้วันนี้เอาบวกวันนี้ผมมองครับพวกเขาเป็นรองปอปา ผมมองพวกเขาครับ ไม่1แต้มก็3แต้มครับเพราะโฮเฟนไฮช่วงหลังอย่างที่บอกครับไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีมาตรฐานของตัวเองครับเล่นอะไรบ้าๆบอๆไม่รู้ครับบทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่ครับแล้วในบ้านก็ไม่ดีครับโฮเฟนไฮไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนทีมที่เก่งในบ้านในเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาครับเอาบวกกำลังอยู่ในช่วงที่ดีเราก็ต้องเลือกในทีมที่มันกำลังดีอยู่แล้วครับจะไปเลือกทีมที่มันกำลังแย่ทำไมครับขอวิเคราะห์ขอเล่นตามฟอร์มขอดูตามฟอร์มแล้วกันนะคู่นี้เอาบวกทีมเยือนมันดูดีกว่าเราก็ไปเอาบวกสิครับรออะไรครับลองปอปามั่นใจไปเลยครับเอาบวก มากินเงินครับไม่ได้มาเล่นๆครับวันนี้คู่นี้คู่ที่3ของวันนี้ ยืนพื้นไปเลยครับรองที่เอาบวกราคาปอปาตากลมๆครับ เราไปกันต่อคู่ที่4ของวันนี้ครับเรายังอยู่ในบุนเดสลีกาของเยอรมันครับเป็นการเจอกันระหว่างโฮสไตน์คิวพบกับแวร์เดอร์เบเมนครับคู่นี้ สามทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับโฮสไตน์คิวนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับไอทันบาไว้ไป2-2ในฟุตบอลกระชับมิตรในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับไฮเดมเฮล3-1ตอนนี้พวกเขาอันดับบ๊วยของตารางคะแนนครับ26นัดที่ผ่านมามีแค่17คะแนนเท่านั้นเองครับฝั่งแวร์เดอร์เบเมนทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป2-4ตอนนี้พวกเขาอันดับ12ของตารางคะแนนครับ26นัดที่ผ่านมา33คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเวเดอร์เบเมนครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะโฮสไตน์คิวไป2-1คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นแวร์เดอร์เบเมนทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ครับจำเป็นต้องยิง3ลูกเพื่อกินครึ่งนึงครับกับราคาสกอร์สูงยิงกัน4เม็ดครับจะได้กินเต็มครับกับราคาสกอร์สูง โฮสไตน์คิวครับไม่มีอะไรให้ต้องได้ลุ้นแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับวันนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดถ้าอยากจะอยู่ต่อในบุนเดสฤดูกาลหน้าเพราะคะแนนตอนนี้ครับห่างจากโซนตกชั้นถึง8คะแนนครับห่างจากโซนที่ต้องบอกว่าหายใจหายคอโล่งขึ้นอย่างอันดับ16อย่างโบคุมอยู่3คะแนนครับวันนี้จึงจำเป็นต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ครับถึงแม้โอกาสจะลิบหลี่ครับฤดูกาลนี้ครับแต่มันยังพอมีเวลามันยังพอมีโอกาสครับมันทำได้อยู่ครับถ้าพวกเขาครับวันนี้ไม่เสียประตูง่ายๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาเหมือนหน้าที่ผ่านมาพวกเขาน่าจะเก็บแต้มได้ครับเพราะแวร์เดอร์เบเมนครับทีมเยือนวันนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับช่วงหลังก็หนักไปทางแพ้สเปนส่วนใหญ่ด้วยครับบางนัดครับนำคู่แข่งไปก่อนอยู่ๆก็กลับมาแพ้เฉยก็มีครับเสียสมาธิในช่วงเวลาที่สำคัญของเกมอยู่ตลอดเวลาครับแวร์เดอร์เบนผมสังเกตมาหลายนัดแล้วครับบางนัด บทจะเล่นดีก็เล่นดีครับโดยเฉพาะกับการเจอกับทีมใหญ่ครับแต่เจอกับทีมเล็กทีมระดับเดียวกันพวกเขาแย่ตลอดเลยครับแล้ววันนี้โฮสไตน์คิวเป็นรองที่ราคาปอปาขอแค่อย่างน้อยๆเสมอหรือ1แต้มพวกเขาก็จะกินราคานี้ไปผมมองโฮสไตน์คิวเจ้าบ้านแล้ววันนี้มีเท่าไหร่ใส่สุดแน่นอนครับคำว่าหลังพิงฝาหมาจนตอกมันยังไงก็ต้องสู้ครับบอลจะตกชั้นอยู่ล้อมล่อแล้วถ้าไม่เอานัดนี้ไม่รู้จะเอานัดไหนแล้วครับพวกเขามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองก็ต้องใส่ครับถึงมันจะแพ้ก็ต้องแพ้ให้ยากที่สุดนะครับ ต้องสร้างความอันตรายและปั่นป่วนเกมรับของแวร์เดอร์เบรเมนให้ได้ครับ ต้องสู้แล้วครับแวร์เดอร์เบรเมนอย่างที่บอกก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นที่พวกเขาต้องไปกลัวขนาดนั้นนะครับพวกเขาถ้าจะเอาถ้าจะสู้ผมมองสู้ได้เอาได้ครับแวร์เดอร์เบรเมนช่วงหลังเหมือนพวกเขาปล่อยจอยแล้วครับเหมือนพวกเขาไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วก็เล่นเล่นไปอย่างนั้นเล่นให้มันครบไปเท่านั้นเองครับคู่นี้ผมมองแล้วเดิมพันของโฮสไตน์คิวเจ้าบ้านค่อนข้างจะสูงเป็นเดิมพันที่ค่อนข้างมหาศาลพวกเขาต้องเอาแน่นอนครับวันนี้ผมมองโฮสไตน์คิวเจ้าบ้านในบ้านวันนี้ไม่แพ้ครับแวร์เดอร์เบรเมนไม่ได้เก่งไม่ได้กาดอะไรขนาดนั้นที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนที่สนามแห่งนี้ได้ผมมองแล้วโฮสไตน์คิวรักษาแต้มของตัวเองในบ้านได้ครับรองราคาปอปาของโฮสไตน์คิวมีโอกาสได้กำไรกว่าครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองโฮสไตน์คิวเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับ เรามาถึงคู่ที่ 5 ของวันนี้แล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างลีดยูไนเต็ดพบกับสวอนซีซิตี้คู่นี้เป็นการเจอกันในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไป ทำได้แค่เสมอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป2-2ทำให้ตอนนี้พวกเขายังรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนครับ38นัดที่ผ่านมา80คะแนนฝั่งทีมเยือนสวอนซีซิตี้กันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับเบอร์ลี่ไป0-2ตอนนี้พวกเขาอันดับ16ของตารางคะแนนครับ38นัดที่ผ่านมา44คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับสุดมันครับเป็นลีดยูไนเต็ดที่บุกไปชนะสวอนซีได้4-3วันนี้เล่นที่บ้านของลีดราคาเปิดมาเป็นลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ราคาสูงต่ำกำแพงคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ต้องยิงกัน3ลูกครับเพื่อจะได้กินครับกับราคาสกอร์สูงราคานี้ลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับโอ้โหใครคิดใครเห็นครับกลางฤดูกาลก็คิดว่าลอยลำสบายๆน่าจะได้แชมป์ลีกสบายๆครับแต่ช่วงหลังครับต้องบอกว่าพวกเขาผลงานแผ่วลงไปครับหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับช่วงหลังๆมานี่ครับมีสะดุดแพ้บ้างเป็นบางนัดครับทำให้ทีมที่อยู่อันดับ2และอันดับ3อย่างเชฟฟิลด์และเบอร์ลี่ไล่มาเหลือ 2 คะแนนครับเบิร์นลี่ครับตามพวกเขาทีมอันดับ 3 ครับตามพวกเขาเหลือแค่ 2 คะแนนครับหลังจากที่เคยนำมากกว่า 10 กว่าแต้มครับอันดับ 2 ยังเชฟฟิลด์ครับตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้วครับโอ้โห ลีดครับจึงจำเป็นวันนี้ต้อง 3 คะแนนเท่านั้นครับในบ้านของตัวเองไม่มีอื่นใดครับเพื่อรักษาอันดับตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนให้ได้ครับเพราะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเตะกัน 46 นัดครับตอนนี้เหลือโปรแกรมอีกแค่ 8 นัดครับ8 3 24 24 แต้มที่ให้ต้องเก็บครับคือพวกเขาต้องอย่างน้อยๆครับต้องมีสัก 18 19 แต้มผมมองพวกเขาครับน่าจะได้แชมป์แชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้และจะได้เลื่อนชั้นไปพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าได้ครับต้องประมาณนี้ครับที่เหลืออีก 8 นัดพวกเขาชนะได้ประมาณ 5-6 นัดผมมองว่าพวกเขาน่าจะได้แชมป์ครับมาตรฐานของแชมเปี้ยนชิพมันก็ประมาณนี้ครับวันนี้เจอกับสวอนซีที่ช่วงหลัง ก็ไม่ดีครับอย่างนัดล่าสุดเล่นในบ้านก็แพ้ให้กับทีมที่ลุ้นแชมป์อย่างเบอร์ลี่ไปถึง0-2ครับเล่นในบ้านของตัวเองวันนี้มาเจอกันที่บ้านของลีดครับที่เอลเลโรดคงไม่รอดลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านแน่นอนครับลีดวันนี้รู้ตัวเองดีแล้วคงจะต้องเดินหน้าเพื่อ3คะแนน3แต้มของพวกเขาให้ได้ครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับผมมองแล้วลีด เป็นต่อค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาจะกดดันตัวเองหรือเปล่าครับจะทำให้ผลงานด้านนี้ออกมาดีหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ผมยังเชื่อใจว่าพวกเขาจะเก็บ3คะแนนได้แต่ด้วยราคาที่มันเปิดมา ลูกครึ่งครบ2จำเป็นต้องมี2เม็ดขึ้นไปเพื่อจะกินราคานี้ผมมองพวกเขาถ้าเม็ดแรกของพวกเขามาไวครับเม็ด2ผมว่ายังไงก็ไหลครับถ้าลีดนำ 1-0 พวกเขายังไม่ปลอดภัยครับต้องนำถึง2เม็ดครับเพื่อความอุ่นใจเพื่อการันตี3คะแนนของพวกเขาแล้วในบ้านของตัวเองด้วยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยวันนี้ลีดไม่พลาดง่ายๆให้ทีมข้างล่างได้ไล่ตามหรอกครับคู่นี้มั่นใจไปที่ลีดเจ้าบ้านจะเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับมั่นใจไปที่ลีดจะเก็บ3คะแนนเพื่อจ่าฝูงคู่นี้คู่ที่5ยืนพื้นครับต่อลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งควบ2ไปเลยครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับคู่นี้เป็นคู่3ดาวครับเป็นการเจอกันระหว่างเวเนเซียพบกับโบโลญญาคู่นี้เกาโชซิลิอาอิตาลี 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับเวเนเซียเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขา แพ้ให้กับโคเปอร์ไป4-2 ในฟุตบอลกระชับมิตรครับในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับนาโปลีไป0-0 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 19 ของตารางคะแนน 29 นัด 20 คะแนนเท่านั้นครับรองบ๊วยครับตอนนี้ส่วนโบโลญญาทีมเยือนกันบ้างครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มลาซิโอไป 5-0 ทำให้ตอนนี้พวกเขากระโดดขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนนครับ 29 นัดที่ผ่านมา 53 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นโบโลญญาที่เปิดบ้านชนะเวเนเซียไป 3-0 ครับเราไปดูราคาของคู่นี้กันก่อนเลยครับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นโบโลญญาทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง เวเนเซียเจ้าบ้านครับวันนี้พวกเขา ตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับโอ้โหต้องบอกว่ามีปัญหาครับ ไมเคิลสโวโบดาครับเซนเตอร์ของพวกเขาได้รับบาดเจ็บครับโอ้โหหมดสิทธิ์ใช้งานวันนี้ครับมารินซัวโก้ครับเป็นกองหลังอีกคนครับที่ได้รับบาดเจ็บวันนี้ครับหลักๆเลยครับแผงหลังของพวกเขาครับโอ้โหค่อนข้างจะ ด้อยประสิทธิภาพพอสมควรครับเนื่องจากมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บและประตูมือหนึ่งของพวกเขาว่าฟิลิปสแตนโควิดก็บาดเจ็บครับโอ้โหประตูมือหนึ่งกองหลังตัวหลักพร้อมใจกันบาดเจ็บครับมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนครับลิชชี่ซากาโดครับ วันนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานครับไม่ได้ลงเล่นครับโอ้โหหลักๆเลยครับ4คนครับของเวเนเซียเจ้าบ้านครับ วันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 ครับ ผู้รักษาประตูวันนี้จะใช้โยนุสลาดูกองหลัง3คนครับโจเอลซิงเทียเจอิเชตและฟาลีเคนเดมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม5คนฝั่งขวาจะเป็นอเลซิโอเซอร์บินฝั่งซ้ายจะเป็นมิคาเอลเอเรสัน มิดฟิลด์ตรงกลางครับจะใช้กิเก้เปเลสอัลเฟรดดันแคนและอิชาดุมเบียส่วนกองหน้าคู่วันนี้จะใช้เกตาโนโอริสตานิโอและมิโกมาลิส ส่วนฝั่งโบโลญญาครับ 4-2-3-1 ครับวันนี้โบโลญญาพวกเขาไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับที่ลงมาวันนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาครับประตูครับจะใช้ลูคัสโกรุฟสกี้ กองหลัง4คนครับฝั่งขวาจะเป็นดาวิเดคาราเบียฝั่งซ้ายจะเป็นฮวนมิลันดาส่วนคู่เซนเตอร์ครับแซมบูเคมาและจอร์จลูคิมี่มิดฟิลด์คุมเกม2คนครับตรงกลางสนามจะเป็นเลโมฟอยเลอร์และลูอิสเฟอร์กูสันทำเกม3คนวันนี้ครับจะเป็นริคาโดออโซลินียานส์ออสการ์ดและแดนเอนดอยหน้าเป้าครับวันนี้จะใช้ ไทดาลินก้าครับลงล่าตะข่ายครับโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องความพร้อมของทั้ง2ทีมครับโบโลญญาทีมเยือนเป็นต่อพอสมควรครับตัวผู้เล่นไม่มีบาดเจ็บครับโอ้โหเวเนเซียครับไม่รู้ครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไรครับผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีตัวผู้เล่นหลักๆก็มาพร้อมใจกันบาดเจ็บอีกโอ้โหแล้วผลงานช่วงหลังของพวกเขาในฟุตบอลลีกครับคิดดูครับพวกเขาอะครับไม่ชนะใครมาแล้ว13นัดติดต่อกันครับฤดูกาลนี้คงไม่รอดครับมองแล้ว หนทางในการตกชั้นครับค่อนข้างจะ เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไว้ครับคงไม่รอดครับโบโลญญาทีมเยือนครับต้องบอกว่าตอนกลางฤดูกาลครับใครเห็นคะแนนของพวกเขาครับอันดับ10อันดับ11 12ครับป้วนเปี้ยนอยู่กลางตารางครับคือตอนนั้นครับตกรอบในรอบลีกเฟสของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นทีมที่ได้อันดับ4ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกครับผลงานก็ไม่ดีครับใครๆเห็นก็ว่าพวกเขาน่าจะ drop ลงครับโอ้ยแต่ทำไปทำมาช่วงหลังครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นเฉยเลยครับเป็นทีมที่แพ้ยากเฉยเลยครับ ทั้งฤดูกาลตอนนี้พวกเขาแพ้แค่4นัดครับโอ้โหเป็นทีมที่ แพ้พอๆกับทีมที่อยู่หัวตารางเลยครับ1 2 3อย่างอินเตอร์นาโปลีอตาลันตาอย่างเงี้ยครับแต่พวกเขามันเสียตรงที่ต้นฤดูกาลครับหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับเจอกับใครก็เสมอเอะอะก็เสมอครับไม่ว่าทีมเล็กทีมใหญ่ครับแต่ช่วงหลังครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะได้รัวๆเลยครับช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่เข้าเบรกของพวกเขาเลยครับ4นัดล่าสุดในเกาโชซีรีอาของพวกเขา เก็บได้12คะแนนเต็มมาคิดดูครับโอ้โหแล้วประจวบเหมาะกับทีมที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับพวกเขาครับหลุดเสมอหลุดแพ้อย่างเงี้ยครับอย่างลาซิโอยูเวนตุสครับแล้วนัดล่าสุดครับคู่แข่งกันโดยตรงครับพวกเขาสามารถถล่มยูเวนตุสได้ถึง 5-0 ครับโมเมนตัมกำลังใจครับยังไงอยู่ที่พวกเขาหมดวันนี้ครับ พวกเขา โบโลญญาได้ลงเตะก่อนทีมอื่นครับทีมที่มีลุ้น ในโซนแชมเปี้ยนลีกครับอย่างยูเวนตุส โรม่าลาซิโออย่างเงี้ยครับ พวกเขาได้ลงเตะก่อนถ้าวันนี้เก็บ3คะแนนได้ก่อนพวกเขากดดันทีมเหล่านั้นที่ตามตูดพวกเขามาเลยครับ คือสร้างความลำบากใจให้ทีมเหล่านั้นเลยครับคือโยนงานให้พวกเขาเลยครับคิดดูครับถ้าชนะได้ครับโอ้โหต้องบอกว่าผลที่กลับได้มามันค่อนข้างจะมหาศาลนะครับ แล้วตอนนี้พวกเขาครับห่างจากอันดับ3ครับอย่างอตาลันตาครับอยู่แค่5คะแนนเท่านั้นครับฟุตบอลเหลืออีก9นัดนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เผลอๆอาจจะขึ้นไปอยู่ที่3ก็ได้ครับหลังจบฤดูกาลนี้โบโลญญาครับคู่นี้ผมมองแล้วโบโลญญาค่อนข้างจะชัดเจนกว่าครับทั้งเป้าหมาย ที่มันใหญ่กว่าครับทั้งตัวผู้เล่นทั้งฟอร์มการเล่นทุกอย่างอะไรครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บมันลงล็อกมันเหมาะเจาะเหมือนวันนี้จะเป็นวันของโบโลญญาเลยครับทุกอย่างมันเหมาะเจาะกันพอสมควรนะครับคู่นี้ผมมองแล้ว3ดาวยกให้เลยครับโบโลญญาที่ราคาครึ่งลูกแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเองขอแค่ตุงเดียวเม็ดเดียวก็กินเต็มครับแล้วมั่นใจด้วยครับว่าโบโลญญามาแน่นอนคู่นี้ยืนพื้น3ดาวไปเลยครับต่อโบโลญญาครึ่งลูกครับ จบลงไปแล้วครับวันนี้บทวิเคราะห์ของผม6คู่เน้นๆครับก็ต้องบอกว่า เป็นลีกใหญ่ของยุโรปและก็มีลีกรองครับอย่างแชมเปี้ยนชิพอังกฤษบางคู่ครับอย่างคู่ลีดครับ ก็ต้องบอกว่าตัวผม หนักๆวันนี้ครับชอบไปทางเยอรมันครับชอบไปทางบอลรองครับแต่ 3 ดาววันนี้ก็ต้องบอกว่าต่อโบโลญญาอย่างเดียวครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับบอลกำลังมาครับสรุปให้ฟังครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกเรอัลโซเซดัดเจอกับเรอัลบายาโดลิดคู่นี้ให้ต่อเรอัลโซเซดัดเจ้าบ้านลูกควบลูกครึ่งคู่ที่2ครับมึนเช่นกลัดบัคเจอกับ RBไลป์ซิกคู่นี้ให้รองมึนเช่นกลัดบัคเจ้าบ้านปอปาครับคู่ที่3ฮอฟเฟ่นไฮม์เจอกับเอาบวกคู่นี้รองเอาบวกทีมเยือนปอปาคู่ที่4โฮลสไตน์คีลเจอกับแวร์เดอร์เบรเมนคู่นี้รองโฮลสไตน์คีลเจ้าบ้านปอปาคู่ที่5ลีดด์ยูไนเต็ดเจอกับสวอนซีคู่นี้ต่อลีด ที่ราคาลูกครึ่งควบ2คู่สุดท้ายครับคู่ที่6เวเนเซียเจอกับโบโลญญาคู่นี้ให้ต่อโบโลญญาทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกครับ3ดาววันนี้อย่างที่บอกครับต่อโบโลญญาครึ่งลูกส่วนตัว1ดาวครับความมั่นใจรองลงมาครับ 7-80% นำไปวางเป็นบอลชุดได้ครับตัวแรกครับให้ไปที่ต่อเรอัลโซเซดัดเจ้าบ้านลูกควบลูกครึ่งตัวที่2ครับให้รองมึนเช่นกลัดบัคเจ้าบ้านครับที่ราคาปอปาครับตัวที่3ให้ต่อลีดด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับจบลงไปแล้วครับกับ3ดาวและ1ดาวครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% ครับกับคำว่าฟุตบอลครับแต่ถ้าอยากหนักอยากเน้นวันนี้จัดไปโบโลญญา3ดาวที่ราคาครึ่งลูกก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ